ไปบักไก่เพราะว่าเป็นโคมไฟน้อย อ่าป้อนานเบิ่มอยู่ตังใดนะครับอ่านเพื่อนครูบาขอเจิญกำเนิดขอเจิญป้อนานเบิ่มมาปากคำนะครับ อ่านะครับค่อยๆปล่อยเนี่ยอันไหนมันหัวเขาเอากาวมาปิดเอาเด้อเอากาวมาติดเอาซอกกาวมาติดกันเลย เอาซอกกาวมาปิดมันแล้วก็ปล่อยได้เอาไว้ปล่อยมันพุกก็ได้เนี่ยเอาไว้ปล่อยมันพุกก็ได้เป็นอย่างเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นะครับวันนี้มาปล่อยโคมไฟวัดแม่ปากาพรุ่งนี้ไปแขวนโคมวัดพระธาตุหริภุญชัยแขวนโคมแสนดวงนะครับวันนี้อธิษฐานนะอธิษฐานนานๆนะอธิษฐานนานๆแล้วก็ปล่อยไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับเนี่ยถือว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นสายกันไปนะครับเป็นสายกันไปมันจะเป็นภาพที่สวยงามมากเป็นภาพที่สวยงาม อธิษฐานแล้วก็ปล่อยนะครับอธิษฐานแล้วค่อยปล่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ อธิษฐานนะบันทึกภาพ เอาไว้ลงใน TikTok นะครับ เร็วเฟซ ลงให้ทั่วนะ นะครับเดี๋ยวจะ สักครู่หนึ่งนะครับหลังจากเสร็จพิธีการปล่อยโคมไฟก็จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา นะครับอีกหนึ่งกันนะครับ วันนี้ขออนุโมทนาทุกคณะนะครับที่เดินทางมาร่วมบุญนะครับวันนี้ถือว่า ปีหน้ามาบุญจุลกฐินกันอีกนะครับได้อธิษฐานนะครับขอให้ได้มาที่ วัดแม่ปากคาทุกปีอธิษฐานนะครับอธิษฐานแรงอธิษฐาน ขอให้ได้มาบุญจุลกฐินวัดแม่ปากคาทุกปีนะครับให้ทำพระพุทธเจ้าได้สมโภชอย่างผ้าจุลกฐินในค่ำคืนนี้นะครับเออได้บุญ เออได้บุญเหมือนกันทุกผู้ในคนเนอะอ่าโดย เมื่อกี้ท่านพระครูนับแถว อ่านับแถว
จะได้ฟังเทศน์พระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือ ธรรมของพระพุทธเจ้าอันมี
อันเป็นของนักปราชญ์ผู้ข้าขอกราบอาราธนา ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเทศนาธรรม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุอาหังวันตามิสิรสา พุทธังธัมมังสังฆังมังคละมุตตมังนามามิรัตนัตยัง สัพพะอันตรายโยวินาสันโตอาเสสะโตอะหังอันวาคา วันตามิก็ไวพุทโธเสโธอันว่าพระพุทธเจ้า ตนพระเสดล้ำเลิศกว่าโลกตั้งสาม